ในการออดิชั่นนะฮะ รอบสุดท้ายของ AF นะฮะ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไง รักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะของความอ่อนไหว เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พอมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอรอ อยู่ไม่ไป ไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ขอลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยเข้ามา คงไม่มีเวลาแม้นานเพียงใด แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ แล้วเพื่อขอรอเธอต่อไป ไม่ยังไม่พอมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปไหม เธอรอ อยู่ไม่ ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ขอลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมว่าเธอ กาลเวลามีเงื่อนไข แต่ใจทำกับใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอ เหมือนเดิม ยังรอ อยู่ไม่ ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ขอดึงเธอไว้ไม่ได้อยู่ดี
คนไม่มีเวลาครับจากพี่ว่านนะฮะขอบคุณนะฮะ เพลงนี้ทำให้ผมได้เจอพี่ๆแฟนคลับนะฮะหลายๆคนนะฮะก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีนะผมก็ยังภูมิใจกับมันเสมอนะฮะว่าไงนะฮะ ได้นะครับผมก็เดินทางมาจนจะจบงานแล้วนะครับผม หลายๆคนยังไม่ได้ทำบุญนะฮะ <laughs> ไม่ต้องหลบตาไม่ต้องหลบตาด้านหลังนะฮะคือผมก็ไม่ได้หวังอะไรจากทุกคนนะฮะก็หวังไว้คนละ20 30นะครับผม <laughs> คือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะไปผมตะกี้พี่เจว่าหักค่าใช้จ่ายคือเราจะบอกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับผมเอาไปให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับผมคือยังไงให้ผมเดินแจกเดินรับอ๋อเดี๋ยวเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมมีเพื่อนๆนะฮะโอ้วันนี้รบกวนเพื่อนๆมากๆเลยนะฮะอ่ะใครฮะใคร เดี๋ยวให้เพื่อนๆผมนะฮะเดิน เรียกว่าใช้คำว่าเดินรับบริจาคนะจากทุกๆคนนะฮะตามกำลังตามศรัทธานะครับผมมีมากก็ ให้มากมีน้อยก็ให้น้อยนะตามกำลังนะครับผมทำบุญเขาบอกว่าถ้าทำบุญแล้วเราไม่เดือดร้อนนะถึงจะได้บุญนะฮะทำบุญแล้วเดือดร้อนไม่เอานะฮะแบบให้หมื่นสองหมื่นไม่เอานะฮะเอา30,000ขึ้นนะถ้าเกิดให้ <laughs> จะเล่นนะฮะ โอเค เดี๋ยวส่ง